การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ฟิลิปปินส์เกมได้รับการสนับสนุนจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งได้รับอาหารที่ถูกปากมีคุณค่าที่จะทำให้นักกีฬาไทยทำผลงานได้ออกมาอย่างยอดเยี่ยมโดยทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้คัดสรร 18 เมนูไปฟังจากปากเจ้าอัตนพิษต่อตั้งพาณิชย์นักกีฬายิงปืนหนุ่มรูปหล่อชาวไทยที่ล่าสุดคว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งในการแข่งขันปืนยาวไรเฟิล 10 เมตรในศึกซีเกม 2019 ฟิลิปปินส์ว่าเมนูโปรดของเจ้าอัตคือเมนูใดในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้
อาหารของซีพีอร่อยพี่ผมชอบพวกข้าวพะแนงแล้วก็แบบ บะหมี่เป็ดอะไรเงี้ยอร่อยมากดีครับดีมากเลยพี่เพราะว่าอาหารไทยกินยังไงก็ถูกปากเราเพราะว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กเนาะ ต่อให้ไปอยู่ประเทศไหนอยู่นานๆเราก็ต้องคิดถึงอาหารไทยอยู่แล้วครับโดยเฉพาะกะเพราหมูสับครับ
นอกจาก CP แล้วด้านการสื่อสารก็ถือเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่จะสร้างกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยทาง True Move H ยังได้เตรียมซิมโรมมิ่งที่สามารถโทรออกรับสายส่งข้อความและใช้ Data แบบ Non-Stop เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักกีฬาทุกคนติดต่อสื่อสารกับครอบครัวรวมทั้งรับส่งกำลังใจกับแฟนกีฬาชาวไทยได้ตลอดเวลา
สำหรับซิมโรมมิ่งของ True นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์กับนักกีฬาค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเวลาเราอยากจะสื่อสารหาใครสักคนหนึ่งมันก็ทำให้เราสื่อสารได้สะดวกสบายก็อยากจะขอขอบคุณทางโอลิมปิกแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็ True นะครับ
และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เครือเจริญโภคภัณฑ์เชิญชวนแฟนกีฬาชาวไทยร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยผ่านแคมเปญคนไทยหัวใจนักสู้ Thai Spirit Fighting Spirit ด้วยการติดแฮชแท็กคนไทยหัวใจนักสู้แฮชแท็กเชียร์ไทยแฮชแท็กทีมชาติไทยและแฮชแท็กซีเกม 2019 พร้อมพิมพ์ข้อความส่งกำลังใจผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางเพราะเราทุกคนคือคนไทยหัวใจนักสู้
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของข่าวกีฬาในรอบค่ำนะครับ